นิทานสอนใจ หลงสาวคาราโอเกะ เด่นกับเทพสองพ่อม่ายวัย50ทั้งสองคนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก อาศัยอยู่หมู่บ้านเดียวกัน เป็นพ่อม่ายเหมือนกันทั้งคู่ เด่นกับเทพนั้นพ่อแม่ตายจากกันไปหมดแล้ว ทั้งสองก็มีญาติพี่น้องกันอยู่พอสมควรในหมู่บ้านแห่งนี้ เด่นกับเทพนั้นมีลูกสาวสองคนเหมือนกัน ลูกสาวก็แต่งการแต่งงานมีผัวกันไปหมดแล้ว เด่นกับเทพก็เหมือนกลับมาเป็นหนุ่มกันอีกครั้ง ทั้งสองก็ทำนาทำสวนเหมือนเหมือนกัน และก็มีที่นากันหลายสิบไร่ทีเดียว วันหนึ่งเด่นกับเทพก็นั่งคุยกันอยู่ที่กระท่อมกลางทุ่งนา หลังพากันเดินดูข้าวที่กำลังงามใกล้จะได้เก็บเกี่ยว เทพเองรู้สึกเหงาไหมวะ อยู่คนเดียวไม่มีเมียมาตั้งหลายปีแล้ว ข้าก็เฉยๆว่ะ คุยกับลูกกับเต้าไป ก็พอได้ไม่เหงา และก็มีเองเป็นเพื่อนคุยนี่ไง มันไม่เหมือนกันไอ้เทพ เองไม่คิดหาเมียใหม่บ้างหรือวะ ไม่อยากปลดปล่อยอะไรบ้างหรือไง จะ3 ปี 4 ปีเข้าไปแล้ว ไม่รู้สิ ข้าก็เฉยๆ ไม่ได้คิดอะไร หรือว่าเองหมดสภาพแล้ววะไอ้เทพ เพิ่งจะ50เอง ข้ายังฟิตเปี้ยอยู่เลย ได้ยินเขาว่ามีร้านคาราโอเกะเปิดใหม่ในเมือง เราไปปล่อยแก่กันหน่อยดีไหมวะเทพ เองไม่อายลูกมันหรือไงวะ ลูกโตได้ลูกได้ผัวกันหมดแล้ว โถเองจะอายมันทำไมวะลูกมันเกิดทีหลังเรา เองแต่งตัวหล่อๆรอข้า แล้วกันทุ่มหนึ่งข้าจะไปรับ เออ ก็ได้ข้ารออยู่ที่บ้านนั่นละ เด่นคิดว่าคืนนี้เขาต้องปล่อยแกให้เต็มที่ เพราะไม่ได้ไปเที่ยวแบบนี้มานานพอสมควรแล้ว พอตกกลางคืนได้เวลา เด่นก็ขับรถกระบะไปรับเทพที่บ้าน แล้วก็มุ่งหน้าเข้าตัวเมือง ไปยังร้านคาราโอเกะที่เปิดใหม่ ที่เขาว่ากันว่าสาวๆสวยๆมากมาย คอยให้บริการอยู่ที่นั่น ไม่นานทั้งสองก็มาถึงร้านคาราโอเกะ จอดรถเรียบร้อย ก็พากันเข้าไปในร้าน พนักงานก็หาที่ว่างๆให้กับเด่นและเทพนั่ง เด่นก็สั่งเครื่องดื่ม และบอกพนักงาน หาสาวๆสวยๆสักสองคนมานั่งด้วย สักครู่หนึ่งเครื่องดื่มก็มาพร้อมกับสองสาวสวย เก๋กับแนท เก๋ก็นั่งคู่กับเด่น ส่วนแนทก็นั่งข้างๆกับเทพ แนะนำตัวรู้จักกันเรียบร้อย ทั้งสี่คนก็พูดคุยสนุกสนานถูกคอ พร้อมกับร้องเพลงกันไปด้วย ด้านเด่นก็รู้สึกพออกพอใจในตัวของเก๋เป็นอย่างมาก เพราะเธอออดอ้อนบริการเด่นอย่างถึงอกถึงใจ อยากจะทำอะไรจะจับอะไรเธอก็ไม่ปฏิเสธ ทำให้เด่นพออกพอใจเป็นอย่างมาก เสียเงินทิปไปไม่ใช่น้อยๆ พูดคุยร้องเพลงกันไป จนร้านใกล้จะปิด เด่นก็ชวนเก๋ไปต่อกันข้างนอก เก๋ก็ไม่ปฏิเสธ ไปไหนก็ได้แล้วแต่พี่เด่น ส่วนแนทก็จะไปกับเทพเหมือนกัน เมื่อร้านปิดทั้งสี่คนก็พากันไปต่อข้างนอก เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจกันทุกอย่างแล้ว เด่นกับเทพก็ไปส่งสองสาวที่ห้องพัก เด่นพูดอำลากับเก๋แบบว่าไม่อยากกลับบ้านเลย อยากอยู่กับเก๋ซะที่นี่ เด่นก็บอกว่าวันหน้าจะมาหาเก๋อีก จากนั้นเด่นก็ขับรถพาเทพกลับบ้าน ขับรถไปเด่นก็พูดถึงเก๋ให้เทพฟังไปตลอดทาง เป็นยังไงบ้างวะเทพ เอ็งปลดปล่อยแล้วสบายตัวไหมวะ เออ ก็ดีอยู่ แล้วเอ็งล่ะเป็นยังไง ก็ดีสิวะ เก๋สุดยอดเลยละ ทำเอาข้าขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ดเลย ข้าละประทับใจในตัวเธอจริงๆ ข้าไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อน สุดยอดจริงๆวะ ข้าว่าจะมาอีก เอ็งจะมากับข้าไหม นานๆก็พอได้ ถ้ามาบ่อยๆคงไม่ไหวละเด่น เอ็งไม่มาข้ามาคนเดียวก็ได้ ข้าคุยกับเก๋เขาไว้แล้ว เอ็งมันขี้เหนียวไม่เข้าท่าไอ้เทพ มีเงินมีทองก็ใช้มั่งสิวะ2 วันต่อมาเด่นก็ชวนเทพไปเที่ยวคาราโอเกะอีก แต่เทพไม่ไปเพราะไม่รู้จะไปทำไม ไปแล้วก็เสียเงินเสียทองโดยเปล่าประโยชน์ สู้นอนอยู่บ้าน สบายสบายดีกว่า ส่วนเด่นเขาไม่ได้คิดแบบเทพ แม้เทพเขาจะไม่ไป เด่นก็ไปคนเดียว เพราะเขาต้องการไปหาเก๋แม่สาวคาราโอเกะ ที่ทำให้เขาหลงไหลและฝันหาอยู่ทุกวัน เด่นนั้นติดใจในรสสวาทและท่วงท่าลีลาของสาวคาราโอเกะเข้าอย่างจัง ทุกวันที่เด่นไปหาเธอ เก๋ก็จะออกมากับเด่นเสมอ บางครั้งเด่นก็พาเก๋กลับมานอนค้างคืนที่บ้าน พอตอนเช้าเด่นก็จะไปส่งเธอแต่เช้า คืนหนึ่งเด่นก็พาเก๋มานอนค้างที่บ้านของเขา เก๋ก็ได้โอกาสพูดกับเด่นไปว่า พี่เด่น พี่ก็อยู่บ้านคนเดียว ไม่อยากให้เก๋มาอยู่ด้วยหรือจ๊ะ พี่จะได้ไม่ต้องไปหาเก๋ที่ร้านอีก พี่เด่นก็จะได้มีความสุขทุกวัน พี่ก็คิดว่าจะถามเก๋อยู่ว่าอยากมาอยู่กับพี่ไหม เราจะได้อยู่ด้วยกันทุกวัน เก๋ไม่ต้องไปทำงานให้เหนื่อยอีก จริงหรือจ๊ะ พี่ เก๋ดีใจมากเลยที่จะได้มาอยู่กับพี่เด่น เก๋จะทำให้พี่เด่นมีความสุขทุกวันเลย พี่ก็ชอบแบบนั้นละจ้ะ ถ้าเก๋พร้อมเมื่อไหร่ เราไปเก็บของกันเลยนะ เมื่อได้ยินเก๋พูดแบบนั้น เด่นก็ยิ่งดีใจ เพราะตัวเขานั้นก็ต้องการให้เก๋มาอยู่ด้วยอยู่แล้ว ส่วนเก๋เธอก็อยากมาอยู่กับเด่น เพราะเธออยากหาที่เกาะ เธอเห็นแล้วว่าเด่นหลงไหลในตัวเธอ มันก็เป็นโอกาสเหมาะที่เธอจะมาอยู่กับเขา ก็คงจะสบายอีกนานพอสมควรทีเดียว เด่นก็ได้บอกกับเทพผู้เป็นเพื่อนว่า จะให้เก๋มาอยู่ด้วยที่บ้าน เทพข้าว่าจะเอาเก๋มาอยู่ที่บ้านด้วย เอ็งว่าดีไหมวะ เอามาอยู่แบบไหนวะข้าไม่เข้าใจ ก็มาอยู่เป็นเมียข้านะสิ จะอยู่แบบไหน เอ็งนี่เข้าใจยากจริงๆ เอ็งคิดดีแล้วหรือวะ ข้าไม่ได้ว่าที่เขาเป็นสาวคาราโอเกะนะ แต่ว่าเอ็งรู้จักเขาดีแล้วหรือ รู้จักนิสัยใจคอของเขาขนาดไหน เอ็งไม่กลัวถูกหลอกหรือวะเด่น เขาจะมาหลอกอะไรข้าเทพ ข้า50แล้ว ไม่ใช่วัยรุ่นนะ ก็ไม่รู้ละข้าเป็นห่วงเอ็ง กลัวว่าจะโดนหลอก ถ้าเอ็งคิดดีแล้วข้าก็ดีใจด้วย ก็ขอให้เอ็งมีความสุข เด่นก็ขอบอกขอบใจเพื่อนที่เป็นห่วงและอวยพรให้ ลูกสาวของเด่นก็ไม่ได้ว่าอะไร ถ้าพ่อคิดดีแล้ว และเป็นความสุขของพ่อลูกก็ไม่ห้าม ก็ดูดีๆ อย่าให้โดนหลอกก็พอ อีก2 วันต่อมา เด่นก็ขับรถไปรับเก๋ที่ห้อง พร้อมกับข้าวของของเธอ เก็บของขึ้นรถเรียบร้อย เด่นก็ขับรถกลับบ้าน เก๋บอกเด่นว่าเธอทำนาไม่เป็น เกิดมาเธอก็ไม่เคยทำนาสักที เด่นก็บอกว่าไม่มีปัญหา พี่ทำนากับลูกๆ และก็จ้างคนช่วย เก๋อยู่บ้านสบายๆ ทำกับข้าวรอพี่ก็พอ พี่ไม่ให้เก๋ไปอยู่ลำบาก เก๋ไม่ต้องไปทำการทำงานอะไร อยู่บ้านสบายๆ พี่จะเลี้ยงเก๋เอง เก๋ทำให้พี่มีความสุขก็พอแล้ว พอมาอยู่กับเด่นแล้ว เก๋เธอก็สบายจริงๆ ไม่ต้องทำการทำงานอะไร ทำกับข้าวบ้างบางครั้ง นานๆที ส่วนมากก็จะซื้อเอาที่ตลาด เงินทองก็มีให้ใช้ไม่ขาดมือ เพราะเด่นเขาก็มีเงินเก็บอยู่พอสมควร ชีวิตของเก๋ก็สบายอยู่ทีเดียว เดือนเดือนหนึ่งก็ไปห้างไม่ต่ำกว่า 2-3 ครั้ง เสื้อผ้าเครื่องสำอาง หากว่าเธอต้องการ เด่นก็ต้องจัดให้ตามใจเก๋ทุกอย่าง อยากได้อะไรก็ต้องได้ ก่อนนั้นเดือนเดือนหนึ่ง เด่นก็ไม่ได้ไปห้างสักที หากว่าอยากได้อะไร ลูกสาวก็จะซื้อมาให้ แต่ทุกวันนี้เก๋เป็นคนบงการชีวิตของเขาไปแล้ว คือเด่นไม่เคยเจอผู้หญิงแบบเก๋มาก่อน เธอเอาอกเอาใจทุกอย่าง พูดจาออดอ้อน มันก็ยิ่งทำให้เด่นหลงไหลในตัวของเธอ จนเทพและลูกสาวของเขาเริ่มเป็นห่วงที่เห็นเด่นเปลี่ยนไปมาก เด่นช่วงนี้ทำไมเข้าเมืองบ่อยจังวะ ข้ามีเมียนี่หว่า ไม่ได้ตัวคนเดียวเหมือนกับเองนี่เทพ แต่ก่อนเองก็มีเมีย ก็ไม่ได้ไปบ่อยขนาดนี้นี่หว่า มันไม่เหมือนกัน มันคนละคน เขาอยากไป เขาอยากได้นั่นได้นี่ ข้าก็ต้องพาเขาไปซื้อ มันแปลกตรงไหนวะเทพ ข้าไม่ว่าอะไรหรอก ข้าแค่เป็นห่วงเรื่องการใช้เงินของเอง ไม่ต้องห่วงข้าหรอก ข้ารู้ว่าทำอะไรอยู่ ข้าไม่ใช่เด็กเล็กแล้ว เด่นก็ยังคงใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยต่อไป โดยไม่คิดอะไร แม้เทพและลูกสาวของเขาจะเตือนยังไงเขาก็ไม่เชื่อไม่ฟัง เขาจะเชื่อแต่เก๋เท่านั้น จนเวลาล่วงเลยผ่านไปเกือบ1 ปี ที่เด่นใช้ชีวิตอยู่กับเก๋ ชีวิตของเด่นก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้น ไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน เงินที่ได้จากการขายข้าวหรือทำสวนกับลูกสาว ก็ใช้จ่ายหมดไปกับการซื้อเครื่องสำอาง เสื้อผ้าของเก๋ผู้เป็นเมีย และค่าใช้จ่ายของเธอแต่ละวันแต่ละวัน เงินทองที่เก็บหอมรอมริบไว้ ก็ล่อยหลอลงทุกวัน เก๋เธอก็เริ่มเห็นว่าเด่นนั้นเริ่มจะไม่ค่อยมีเงินอีกต่อไป เพราะเริ่มจะให้เงินเธอใช้น้อยลงทุกวันทุกวัน เธอคิดว่ามันคงใกล้เวลาที่เธอต้องไปจากเด่นแล้ว เธอไม่ได้คิดจริงจัง หรือว่ามาสร้างครอบครัวอะไรกับเด่นอยู่แล้ว เธอมาก็เพื่อเงิน เธอเห็นแล้วว่าเด่นน่าจะหลอกง่าย เธอก็แค่ลงทุนเอาตัวเข้าแลก ไม่ได้เสียหายอะไร มีเงินใช้สบายสบายไม่ต้องทำงาน เธอคิดว่าจะหลอกเอาเงินของเด่นอีกสักก้อน ก่อนที่เธอจะไป พอให้เธอได้อยู่สบาย ก่อนที่จะหาหลอกผู้ชายคนใหม่ได้อีก พี่เด่น เก๋มีเรื่องจะบอกพี่เด่น ก็บอกสิ เราเป็นผัวเมียกัน ไม่ต้องปิดบังพี่หรอก คือแม่ของเก๋เอาที่นาไปจำนองเขาไว้ ไม่มีเงินไปไถ่ถอน ตอนนี้เขาจะมายึดเอาแล้ว เก๋ไม่รู้จะช่วยแม่ได้ยังไง เงินก็ไม่มี แล้วต้องใช้หนี้เขาเท่าไหร่ล่ะเก๋ 300,000นะจ๊ะพี่เด่น ทั้งแม่ทั้งเก๋คงไม่มีปัญญาหรอกจ้ะ คงจะให้เขายึดที่นา แต่ก็สงสารแต่แม่นั่นแหละ ก็ไม่รู้แกจะทำยังไง ก็คงจะไม่มีที่นาทำกินอีกต่อไป เด่นนั่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง จึงบอกกับเก๋ไปว่า เก๋ไม่ต้องคิดมากหรอก พี่เด่นจะช่วย เงินแค่300,000ไม่มีปัญหาหรอก อีก 2-3 วัน พี่เด่นจะเอาให้ ขอบคุณพี่เด่นมากจ้ะ ที่ช่วยแม่ของเก๋ วันต่อมาเด่นก็เอาโฉนดที่นาของเขาไปจำนองกับนายทุน ได้เงินมา500,000โดยไม่บอกให้ใครได้รับรู้ถึงเรื่องนี้ เขาก็ให้เงินเก๋ไป300,000ส่วนอีก200,000เขาก็เก็บเอาไว้เพื่อเป็นค่าใช้จ่าย เก๋ก็ดีใจเป็นอย่างมากที่ได้เงิน เธอบอกกับเด่นว่าจะเอาเงินไปให้แม่ที่ต่างจังหวัด พี่เด่นเกี่ยวข้าวอยู่ ไม่ต้องไปกับเก๋ก็ได้ 2-3 วันเก๋ก็จะกลับแล้ว เด่นก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะเขาหลงไหลเก๋อย่างมาก พูดอะไรมาเขาก็เชื่อทุกอย่าง คืนนั้นเก๋ทำให้เด่นมีความสุขสุดๆ จนเขาไม่คิดมากอะไรเลย ที่เอาที่นาของตัวเองไปจำนอง พอตอนเช้าเด่นก็ไปส่งเก๋ขึ้นรถประจำทาง เพื่อไปหาแม่ของเธอ โดยหารู้ไหมว่าทุกอย่างที่เธอบอกเขา มันคือเรื่องโกหก เธอได้เงินก้อนใหญ่ตามที่เธอต้องการแล้ว และเธอก็จะไม่กลับมาหาเด่นอีก 2-3 วันแรกก็ไม่มีอะไร เด่นโทรไป เก๋ก็รับสาย เวลาผ่านไปราว1 อาทิตย์ เด่นก็ติดต่อเก๋ไม่ได้อีก แต่เด่นก็ยังรอเธอกลับมาอยู่ เพราะคิดว่าคงมีปัญหาเลยติดต่อไม่ได้ จนเวลาผ่านไปเป็นเดือนเดือน เด่นก็เริ่มคิดว่า เขาคงจะโดนหลอก และเธอคงไม่กลับมาหาเขาอีกแล้ว เด่นก็ได้แต่เสียใจที่ไม่เชื่อเพื่อนและลูกสาว กลับหลงไหลแต่สาวคาราโอเกะ จนหมดเงินหมดทอง แถมเป็นหนี้เป็นสินนายทุนอีกต่างหาก แล้วจะบอกเรื่องราวกับลูกสาวยังไง ว่าเอาที่นาไปจำนอง กับนายทุนเอาไว้ เด่นก็ได้แต่คิดและนั่งเศร้าอยู่คนเดียว ก็ขอบคุณที่รับฟังรับชมนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณครับ